วันนี้ นะครับ ลุงพอจะพาพวกเรา มาดูต้นกาฝากกัน นะกาฝากถือว่าเป็นไม้มหัศจรรย์ นะ ต้องมารู้จักกัน นะเป็นทั้งสมุนไพรก็ได้ เป็นทั้งอาหารสัตว์ก็ได้ แถมยังเป็นวัตถุมงคล ก็ได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นมารู้จักกันว่ากาฝากนี่มีความเชื่อหรือความเชื่อเกี่ยวกับกาฝาก ซึ่งเป็นต้นไม้ เถาที่เกาะอยู่บนเพื่อน เอ๊ะเชื่อกันยังไง ตามลุงพอมาจะเล่าให้ฟังตามที่ลุงพอได้รู้นะเอาเท่าที่ลุงพอรู้แล้วกันเคยมีคอมเมนต์ มีความเชื่อ ที่แตกต่างไปจากนี้ที่ไม่ขัดต่อกฎหมายหรือระเบียบอะไรต่างๆก็คอมเมนต์แบ่งปันความรู้กัน ได้นะครับใต้คลิป นะ ความเชื่อเกี่ยวกับ เถากาฝากเนี่ยนะครับหรือว่าต้นกาฝากเนี่ย นะถ้าออกบ้านนอกเนี่ยมองไปตามยอดไม้นี่เดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นไม้มงคลบางชนิดนะ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ การคุ้มครองให้โชคให้ลาภเมตตามหามงคลค้าขายร่ำรวย เมตตามหานิยมคนรักคนชอบ มีมานานแล้วตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ ตั้งแต่ยุคนับถือ ผีนะสมัยนั้น ศาสนายัง เผยแผ่เข้ามาไม่ถึงก็เขาก็นับถือธรรมชาตินับถือผีกันโดยเฉพาะในหมู่คนไทยก็แล้วกันนะครับหลวงพ่อไม่มีข้อมูลของต่างชาติว่ามีชาติไหนที่เอากาฝากมา เป็นวัตถุมงคลบ้างเอาเป็นว่าในหมู่คนไทยที่หลวงพ่อพอจะรับรู้แล้วกันนะครับ ในความเชื่อเรื่องกาฝากเนี่ยนะครับ เป็นไม้มงคลเนี่ยมีที่มานะมีที่มาซึ่งเป็นเรื่องเล่าซึ่งเล่าต่อๆกันมาเนี่ยนะครับ ซึ่งความเชื่อเนี่ยว่ากันว่า ผู้มีบุญ ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย ในโลกมนุษย์เนี่ย ทำบุญสุนทานนะให้ทานให้อะไรเยอะมีบุญเยอะติดตัวไปพอตายเนี่ยก็คือไปจุติหรือว่าไปเกิด นะ การจุติก็คือการเกิดโดยที่ไม่อาศัยเพศนะครับก็คือตายปั๊บนี่ ก็ไปเกิดเลยนะเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยเป็นเทพเป็นเทวดา นะ เป็นเทพยดาอยู่ บนสวรรค์เป็นชาวสวรรค์นะซึ่งอยู่ยังไงลุงพอก็ได้แต่อ่าน ได้แต่ฟังเขาเล่านะไม่เคยขึ้นไปทีเหมือนกันนะบนสวรรค์มันอยู่ยังไงเอาเป็นว่าขึ้นไปอยู่ในที่ที่ คนมีบุญทั้งหลายขึ้นไปอยู่นะครับไม่มีความทุกข์ชาวสวรรค์นะครับทั้งเทพบุตรเทพธิดานางฟ้าทั้งหลาย นะครับ ทีนี้ ชาวสวรรค์เหล่านี้แหละนะครับท่านเหล่านี้ นะ ได้เก็บดอกไม้สวรรค์นะดอกไม้สวรรค์ก็แตกต่างจากดอกไม้ในโลกมนุษย์นะครับ มีความงดงามมี สีสันสวยงามมีกลิ่นอะไรหอมจรุงใจเนี่ยนะครับ พวก เทพบุตรเทพธิดานางฟ้าเทวดาต่างๆได้เก็บดอกไม้ นะซึ่งเป็นดอกไม้บนสวรรค์นั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าดอกไม้สวรรค์เนี่ยนะสวยๆงามๆเนี่ยแล้วก็เป็นไม้มงคลเนี่ยนะครับเป็นดอกไม้มงคลเพื่อจะนำไปบูชาพระจุลามณีเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์หรือว่าเป็นพระธาตุที่อยู่บน สวรรค์นู่นแหละนะครับเขาว่าก็ว่าชั้นดาวดึงส์นู่นแหละนะ ซึ่งเป็นที่บรรจุของ พระจุลาพระโมลี และก็พระเขี้ยวแก้วนะพระเขี้ยวแก้วขององค์สัมมา สัมพุทธเจ้านะก็คือเป็น พระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุเขี้ยวแก้วหรือพระโมลีนะคือเส้นผมของพระพุทธเจ้า ของเรานะครับ ในสัปดาห์ของศาสนาพุทธ และเนื่องจาก บนสวรรค์เนี่ยมีคนทำบุญเยอะ นะมีนางฟ้าเทวดาเทพยดาเยอะ นะครับ มีเทพธิดาเทพบุตรเยอะ ก็เลยเก็บกันหลายหลายท่านนะครับแล้วก็เก็บกันจำนวนมาก นะก็เดินทางนะพอเก็บเสร็จแล้วก็เดินทาง จะนำไปถวายพระจุลามณีเจดีย์นะที่พระจุลาเจดีย์ นะครับ เพื่อ สักการะแก่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทีนี้ดอกไม้สวรรค์ เหล่านี้แหละนะครับ เนื่องจากเก็บเยอะแล้วก็ใช้มือนะใช้มือถือมาเนี่ยก็หล่นนะบางส่วนก็มีการตกหล่นบ้างนะครับ ซึ่งเป็นส่วนน้อยแหละแต่ก็ตกหล่นบ้างนะได้ โดนพระพาย นะครับหรือลมนะโดนพระพายหรือลมเนี่ยพัดปลิวลอยและล่อง ร่วงลงมาภายนอกนะภายนอกสวรรค์นะครับตกลงมาโลกมนุษย์บ้างป่าหิมพานต์บ้างแล้วก็ไปที่อื่นในทะเลอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ ลงมาที่โลกมนุษย์เนี่ยนะปลิวละล่องมาตามลมเนี่ยลงโลกมนุษย์เนี่ยก็จับอยู่ตามกิ่งไม้ยอดไม้ต่างๆกลายเป็นกาขวากนะครับ กลายมาเป็นกาขวากเลยมีความเชื่อว่ากาขวากเนี่ยเป็นไม้นะไม้เถาเนี่ยที่มาจากดอกไม้ของเทพเทวดานะครับ ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากดอกไม้สวรรค์ นะแล้วก็เคยได้รับพลังรัศมีเทพมาก่อนนะครับ เคยถูกเทวดานางฟ้าเนี่ยสัมผัสมาก่อนนะจึงเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะกาฝากเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ยังได้ มาเกาะที่ไม้มงคลอีกนะครับ ต้นไม้มงคลที่มีชื่อเป็นมงคลอีก มีความเชื่อว่าหากนำไปบูชาที่บ้านเนี่ย เช่นกาฝากรักกาฝากมะยมกาฝากกาหลงกาฝากยอ และอีกหลายกาฝากเนี่ย ถ้านำไปบูชาที่บ้านให้ถูกต้องตามวิธีการเนี่ย จะทำให้ชีวิตเนี่ยเป็นมงคลตามความเชื่อของไม้มงคลนั้นๆนะเป็นยกกำลังสองเลยนะเป็นทวีคูณหรือยกกำลังสองเลยความมงคลเท่ากาฝากที่มาจากไม้มงคลไปสักการะบูชาเนี่ยเพราะสามารถดึงดูดสิ่งที่เป็นมงคล จากพลังสวรรค์ มาสู่ตัวเราได้นะครับซึ่ง คลิปเหล่านี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วแต่ความเชื่อลุงพอก็เอามาเล่า ให้ฟังตามความเชื่อตามเรื่องเล่าที่เคย เล่ากันมาสืบต่อกันมาเกี่ยวกับเรื่องกาฝากนะครับซึ่งการนำไปบูชาอะไรต่างๆเดี๋ยวลุงพอก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะ การเก็บเกี่ยวหรือการเอากาฝากนี่ให้ถูกต้อง ให้เป็นมงคล และจะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีพลังบวกนะครับมีพลังบวกในการทำงานหรือมีชีวิตสำหรับคลิปนี้ลุงพอก็ คิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ขอให้โชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตาม YouTube ช่องลุงพอให้ลุงพอด้วยนะครับสวัสดีครับ